เพราะฉะนั้นพรรษานี้นะจ๊ะ ตั้งอกตั้งใจกัน ปฏิบัติกันให้ทำให้เต็มที่ไปเลย อย่าให้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว ตรวจตาดูให้ดี อย่าให้ความเกียจคร้านเข้ามาครอบงำ พยายามเอาชนะมันด้วยอำนาจใจ ด้วยความตั้งใจจริง และมองให้เห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรม เพื่อจะให้ทำให้เราเข้าถึงความสุขในปัจจุบัน ให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริงในชีวิตของเรา เห็นประโยชน์อย่างนี้เนี่ย มันจะได้มีกำลังใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมกัน วันนี้ เราก็ มีความตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมกัน จะมารับพระธรรมกาย ที่สร้างโดยมหาสิริราชธาตุ ก่อนที่จะรับ พระธรรมกายของขวัญ ของขวัญที่ทำด้วยมหาสิริราชธาตุ จะต้องชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ผ่องแผ้ว ระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำมา บุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัว ตรงแกนกลางมหาธรรมกายเจดีย์ เราทำบุญในยามยาก ในภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมันมีความหมายสำหรับชีวิตเราและครอบครัว แต่ที่เราตัดใจได้ขาด และทำด้วยใจที่ชื่นบาน เพราะว่าเรามองการไกล เหมือนบัณฑิตนักปราชญ์ในการก่อน คือ ท่าน มุ่งไปเอาดี ในการเบื้องหน้า ไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งเข้าสู่อายตนะนิพพาน บัณฑิตนักปราชญ์ในการก่อนมองเห็น มองเห็นว่า ทุกชีวิตนั้นน่ะ ในที่สุดเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงคืออายตนะนิพพาน เป็นที่บรมสุข เข้าถึงตรงนั้นได้ กายวาจาใจจะต้องสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากอาสวะกิเลส ถึงจะหลุดพ้น เข้าสู่อายตนะนิพพานได้ ณจุดนั้นที่เป็นเป้าหมายของชีวิตเนี่ย เป็นสถานที่บรมสุข ท่านเรียกว่าเอกันตะบรมสุข สุขอย่างเดียว นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สุขกว่าการได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาพรหมหรืออรูปพรหม สุขกว่าไม่มีทุกข์เจือปนเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นคือ เป้าหมายของชีวิต เพราะฉะนั้นบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน ใจท่านมุ่งอยู่ตรงนั้น แต่ท่านก็มองโดยสติปัญญาว่าการที่จะไปสู่อายตนะนิพพานนั้น ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมันจะไปได้เลย มันต้องสร้างบารมีให้แก่กล้า ให้บารมีสามสิบทัศครบถ้วนบริบูรณ์ มันถึงจะเข้าสู่อายตนะนิพพานได้ เพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลย เปรียบแล้วเหมือนกับเดินทางไกลเนี่ย การสร้างบารมีกันแต่ละภพแต่ละชาติ เวลาในเมืองมนุษย์มันประเดี๋ยวเดียว ชาติหนึ่งก็ได้บารมีนิดเดียว เทียบแล้วเหมือนดวงสว่างแค่หัวไม้ขีด กว่าจะกว้างใหญ่ไพศาลผ่าศูนย์กลางเท่ากันหนึ่งคืบเนี่ย มันต้องใช้เวลายาวนานหลายภพหลายชาติ เพราะพญามารเขาทำผังสำเร็จให้แก่ให้เจ็บให้ตาย มันถอดกายเราได้ เพราะฉะนั้นบารมีแต่ละชาติเนี่ยมันสร้างได้ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าแค่บริหารขันธ์ห้าเนี่ย ก็หมดเวลาแล้ว วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาพักผ่อนนอนหลับ กันถึงหนึ่งในสามของชีวิตทีเดียว อีกหนึ่งในสามเอาไว้สำหรับทำมาหากิน อีกหนึ่งในสามบริหารขันธ์ห้า กับแบ่งเวลาสร้างบารมีเนี่ย ก็หมายความว่าถ้าเราอายุหกสิบปี ยี่สิบปีหมดไปกับการนอน ไม่ได้บุญได้บารมีอะไรกับเขา อีกยี่สิบปีสำหรับทำมาหากินเพื่อหาทรัพย์มาเลี้ยงชีพ มาสร้างบารมีเนี่ย รวมแล้วก็สี่สิบปีก็ไปแล้ว ศูนย์เปล่า เหลืออีกยี่สิบปีตั้ง ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำทานข้าวออกกำลังกาย ดูหนังดูละครเข้าสู่สังคม มีเวลาสร้างบารมีนิดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นชาติหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ไปนิดเดียว บารมีเท่าแค่หัวไม้ขีด นิดเดียวเท่านั้น กว่าจะเต็มคืบหนึ่งมันยาก ต้องเจ็บต้องป่วยต้องไข้ต้องถูกถอดกายไปอีก เป็นอย่างนี้แหละ นับภพนับชาติกันไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นการไปสู่อายตนะนิพพานเหมือนเดินทางไกล ไม่ใช่ปุบปับไปกันไม่ได้ และการเดินทางไกลเนี่ยมันต้องมีเสบียง หมายถึงว่าต้องมีทรัพย์ ต้องมีทรัพย์สมบัติจึงจะทำให้การสร้างบารมีของเราสะดวก มีทรัพย์มากเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องเสียเวลาไปมัวทำมาหากินมาก หรือทำทำทำน้อยได้ผลเยอะ ทำเยอะก็เยอะยิ่งขึ้น ไม่เหมือนคนมีทรัพย์น้อยเนี่ย ชีวิตต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทุกข์ยากลำบาก จะต้องทุศีลเพื่อให้ได้ทรัพย์มา เพราะฉะนั้นแทนที่บารมีจะเพิ่มเติม กับบาปเพิ่มเติมก็ไปอีกถอยหลังไปอีก ดังนั้นการมีทรัพย์ จึงมีความสะดวกสบายในการสร้างบารมี จะให้ทานก็สะดวก เพราะว่าเรามีทรัพย์จะใช้จ่ายสร้างบารมี ในการสร้างทานบารมีเมื่อไหร่ก็ได้ จะรักษาศีลก็สะดวก เพราะว่ามีทรัพย์ไม่ต้องไปทำมาหากิน หรือทำน้อยแต่มีเวลาว่างเยอะรักษาศีลก็สะดวก จะศีลห้าศีลแปดศีลสิบ หรือศีลที่ยิ่งไปกว่านั้นก็ตามรักษาได้สะดวก จะเจริญภาวนามันก็มีเวลาว่างมาก ไม่ต้องทำมาหากิน มีทรัพย์มาก ทานศีลภาวนาทำกันได้เต็มที่ ทรัพย์จึงเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว ที่จะเป็นพื้นฐานรองรับบารมีอย่างอื่นทั้งหมด แต่การที่จะมีทรัพย์ได้นั้นน่ะ มันมีอยู่วิธีเดียว คือการนำออก ต้องให้เสียก่อน เราต้องให้ออกไป เหมือนดอกมะลิเหมือนต้นมะลิเนี่ย ในฤดูร้อนเขาจะปลิดใบออก จะตัดแต่งกิ่ง ดูแล้วน่าตกใจทีเดียว เห็นทั้งต้นไม่มีใบเลย แต่ไม่ช้าดอกมันก็จะเต็มต้น การจะได้ทรัพย์ก็เช่นเดียวกันต้องนำออกซะก่อน สละออกไปก่อน เอาชนะความตระหนี่ความหวงแหนในทรัพย์ ให้มันหมด มีความคิดที่จะให้บังเกิดขึ้น ด้วยความปิติเบิกบาน ทำถูกเนื้อนาบุญ เมื่อให้ไปแล้วกระแสทานแห่งบุญเป็นอัตโนมัติก็ไหลเข้ามาแทนที่ ในดวงบุญนั้นก็มี เครื่องดึงดูดทรัพย์ มีมหาสมบัติอยู่ในกลางนั้นทีเดียว คอยดึงดูดอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ น.เวลาเรามาเกิดดวงบุญนั้นก็ตามตัวเรามา มันอยู่ในตัว พอเป็นก้อนกายมนุษย์ออกมาแต่ตัวเปล่าๆเนี่ยก็ดวงบุญเท่านั้นนะเวลามาเกิดนะ มีดวงบุญมาก ก็จะเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีทรัพย์มาก ทรัพย์นั้นก็คอยรองรับอยู่ แล้วก็ได้ใช้ จ่ายทรัพย์นั้น เพื่อการสร้างบารมีกันต่อไป เพราะฉะนั้นมหาทานบารมีเท่านั้นจึงจะทำให้ ทรัพย์สมบัติบังเกิดขึ้น ไม่มีวิธีอื่นใดเลย ที่จะทำให้ทรัพย์บังเกิดขึ้นได้ อย่างเย็นๆอย่างบริสุทธิ์ และไม่มีทุกข์โทษ เพราะฉะนั้นทานบารมีนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีวิธีอื่นใดเลย ที่จะทำให้ทรัพย์บังเกิดขึ้นได้ อย่างเย็นๆอย่างบริสุทธิ์ และไม่มีทุกข์โทษ เพราะฉะนั้นทานบารมีนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญ ทำครั้งเดียวใช้ไปได้อีกหลายครั้งทีเดียวละ ไปทุกภพทุกชาติไปเรื่อยไปเลย จนกระทั่งส่งถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะนั้นทานบารมีนี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ทำให้เรามีทรัพย์ ได้สร้างบารมีสะดวกไปทุกภพทุกชาติ เราได้เห็นอย่างนี้เนี่ย ในยามยากนี้เนี่ยเหมือนดอกมะลิในฤดูร้อน เราได้ปลิดดอก ตัดกิ่งมะลิคือได้นำทรัพย์ออกมา สร้างสิ่งที่สำคัญ ถาวรวัตถุที่สำคัญคือมหาธรรมกายเจดีย์ สร้างพระธรรมกายประจำตัว ถาวรวัตถุนี้แตกต่างจากตึกรามบ้านช่องภูเขาเหล่ากาทั้งหลายในโลก เพราะว่าเป็นสิ่งที่ จะสร้างกุศลธรรมขึ้นในจิตใจ ของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย เป็นที่ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่ได้ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ กายวาจาใจย่อมผ่องแผ้วปราศจากมลทิน เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เมื่อกุศลธรรมตั้งอยู่ในใจแล้วเนี่ย จะคิดก็คิดดีจะพูดก็พูดดี จะทำก็ทำดี เมื่อคิดดีพูดดีทำดีผลออกมามันก็จะดี ดีทั้งตัวเอง ดีทั้งผู้ข้างเคียง จนกระทั่งความดีขยายไปทั่วโลก เราทำบุญด้วยสติด้วยปัญญาของเรา ในยามยากนี้ บุญนี้แหละจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นประโยชน์ว่า มหาธรรมกายเจดีย์นี้ จะเป็นที่พึ่ง ต่อมวลมนุษยชาติ เราเห็นเมื่อไหร่เราก็จะมีความปีติและภาคภูมิใจ เราจะซึ่งความปีติและภาคภูมิใจเกิดขึ้นเพราะว่า เราได้มีส่วนสร้างคนดีที่โลกต้องการ สร้างสวรรค์สร้างหนทางนิพพานให้เกิดขึ้นแก่มนุษย์และเทวาทั้งหลาย นอกจากเกิดขึ้นกับเรา เพราะเรามีส่วนทำให้เขาเกิดกุศลธรรมขึ้นในจิตใจของเขา ละโลกจากภพนี้ภูมินี้ก็ไปสู่สุคติภพ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เมื่อบริจาคทานขาดจากใจสร้างมหาทานบารมีสร้างธรรมกายเจดีย์ พอมันขาดจากใจดวงบุญสว่างในกลางกาย วิมานบนสวรรค์ก็สว่างพลึบขึ้น มีสมบัติอันเป็นทิพย์ คอยรองรับเราอยู่ เมื่อเราละโลก จากมนุษย์นี้ไปแล้ว ก็จะต้องมีที่พักกลางทางคือเทวโลก ความสว่างไสวในดวงบุญตรงกลางทำให้วิมานนะ เรืองรองด้วยรัศมี มีสมบัติอันเป็นทิพย์เกิดขึ้น มีบริวารที่เกิดด้วยบุญของเราเกิดเป็นกายสิทธิ์ เกิดแบบกายสิทธิ์คือแบบโอปปาติกะ พลึบขึ้นเลย เป็นบริวารที่ไม่ต้องมีบิดามารดาเป็นแดนเกิดเกิดได้ด้วยบุญของเรา สว่างไสวโอฬารทีเดียว และบุญของพวกเราทุกคนที่สร้างมหาธรรมกายเจดีย์นี่ วิมานของเรานี่เจิดจ้าทีเดียว บางท่านก็สว่าง อยู่ที่ชั้นดาวดึงส์ บางท่านที่ทำน้อยก็สว่างชั้นจตุมหาราช สว่างไสว บางท่านไปสว่างที่ชั้นยามา บางท่านไปสว่างที่ชั้นดุสิต ที่ไปสว่างที่ชั้นดุสิตได้เพราะมีดวงธรรมภายในสว่าง อย่างน้อยต้องได้ดวงธรรม เห็นชัดใสแจ่มทีเดียว ถ้าได้ธรรมกายแล้วก็ชัดใสแจ่มแล้วก็จะเลือกไปเกิดในภพภูมิไหน จะไปอยู่ในเทวโลกชั้นไหนก็ได้ทั้งนั้น เพราะกำลังบุญเหลือเฟือ ที่จะไปอยู่สวรรค์หกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้ สมัครใจจะไปอยู่ชั้นจตุมหาราชเหมือนพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพระโสดาบัน ท่านจะไปอยู่ภพภูมิไหนก็ได้ แต่ท่านชอบไปอยู่ชั้นจตุมหาราชเพราะอยู่กันมานาน หลายสิบชาติ บางตำราก็ว่าสิบกว่าชาติ มีความคุ้นเคย ชอบอยู่ภพภูมินี้ เพราะชั้นจตุมหาราชนั่นน่ะ มีมหาราชทั้งสี่ มีความเป็นอยู่ที่หลากหลาย มีท้าวเวสสุวรรณโนปกครองยักษ์ มีท้าวท่านทัตตรส ปกครองคนทันวิชยาธรกุมพันต่างๆนั่นน่ะ มีท่านวิรุณปักษ์ปกครองนาค ทุกตระกูล ท่านวิรุณหกปกครองครุฑ ชั้นจตุมหาราชนี้นี่ ที่ร้อยต่อเชิง เชิงชั้นจตุมหาราช มีป่าหิมพานต์ เรียงกันมาเรื่อยเลยมีอากาศเทวามีลุกเทวามีภูมิเทวา หลากหลายทีเดียว เยอะแยะไปหมด พระเจ้าพิมพิสารท่านชอบ เพราะแต่หากว่าไปอยู่ชั้นสูงขึ้นไปชั้นดาวดึงส์มีแต่เทพบุตรเทพธิดา ไม่หลากหลาย ท่านไม่ปรารถนาจะไปทั้งทั้งท่านก็ไปได้เพราะเป็นพระโสดาบัน เข้าถึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายพระโสดาบันหน้าตักห้าวาสูงห้าวา ใสแจ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปตปรามาสแต่ละได้แล้วสังโยชน์เบื้องต่ำ เป็นพระโสดาบัน ท่านยังอยากไปเกิดอยู่ชั้นจตุ มหาราช นะถ้าใครชอบหลากหลายก็ไปเกิดภูมินั้น แต่ใครไม่ชอบอยากจะไปอยู่กับเทพบุตรเทพธิดามีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็ไปชั้นดาวดึงส์ หรืออยากจะไปสูงกว่านั้นขึ้นไปก็ชั้นยามา ถ้าอยากจะไปนั่งทำวิชาทำความละเอียดก็ไปชั้นดุสิต บนชั้นดุสิต พระบรมโพธิสัตว์ อย่างน้อยได้ดวงธรรมชัดใสแจ่มทีเดียว แล้วก็มีธรรมกายปรากฏเป็นสมณะเทวบุตรก็มี ส่วนใหญ่ก็ เป็นกายทิพย์แต่กายข้างในเป็นธรรมกาย ที่เป็นนักบวชก็เป็นสมณะเทวบุตร อยากรู้จักสมณะเทวบุตร ก็ต้องเข้าถึงธรรมกายเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเห็นไปรู้ไปเห็นได้ ทำได้แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะสอนให้ เลยจากนั้นกับชั้นนิมมานรดี ชั้นที่หกพระนิมิตวสวดี ชั้นนิมมานรดี จะปรารถนาอะไรก็นึกเอาโดยกำลังบุญของเราที่ทำ ก็ได้สมหวัง อาจารย์พระนิมิตวสวดีนั่นแหละมีเทวดา เขาเนรมิตให้ แล้วแต่เราจะเลือกเอาว่าจะไปอยู่ในภพภูมิไหน เพราะฉะนั้น ทานการให้นั้นน่ะคือการนำออก เพื่อสร้างมหาสมบัติ ติดตัวไปในภพเบื้องหน้า เราได้ทำแล้ว ดวงบุญก็เกิดขึ้นในตัว สว่างไสวทีเดียว